เดี๋ยวมาชมนะครับ ปราสาทสระกำแพงใหญ่ ซึ่งอยู่ในบริเวณ ในบริเวณวัดสระกำแพงใหญ่ ดูแล้วเป็นปราสาทที่มีเสน่ห์มีมนต์ขลังนะครับ ยังคงความเป็นศิลปะที่น่าชมหน้านั่นได้มากเลย โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับ สวยงามเลย มาเที่ยวนะครับ วัดสระกำแพงใหญ่ ได้ชมทั้งปราสาท แล้วก็พระอุโบสถ รวมทั้ง อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับสไตล์จีนนะอ่ะนี่เราเดินเข้ามาในปราสาทโหด้านในแบบสวยงามอลังการมากเลยครับ เข้ามาด้านในสุดยอดสวยมาก ด้านข้างก็จะมีหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็ อะไรไม่รู้จำไม่ได้